สวัสดีครับตังเมจาก Technical Tree ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ สี่ เทคนิคในการช่วยลดอาการปวดเอวของคุณกันครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาทำความเข้าใจกับอาการปวดเอวกันก่อนนะครับ อาการปวดเอวนั้นเกิดขึ้นจากกิจวัตรประจำวันของเรานั่นเองครับ อย่างเช่นการนั่ง การยืน หรือการก้มเก็บของนั่นเอง เราจะมาพูดถึงการนั่งกันก่อนนะครับ การนั่งปกติคนเรานะครับ เวลาเราจะนั่งใช่ไหมครับ คนเราบางทีมักจะนั่งแบบนี้กันบ้าง มักจะก้มบ้างเวลานั่งทำงานนานๆ หรือรวมไปถึงการแบบ พิงตรงนี้บ้าง รู้ไหมครับว่าอย่างเงี้ยมันทำให้เราเจ็บเอวได้ เพราะว่าน้ำหนักตัวที่ถ่ายเทอย่างไม่ balance ทำให้เกิดการเกร็งช่วงเอวนั่นเองครับ แต่หากเราลองเปลี่ยนวิธีในการ นั่งลงไปให้เต็มก้น และใช้หลังของเราพิงเข้าไป และเราทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดของตัวเราลงไปที่เก้าอี้เลยครับ แค่นี้จะช่วยลดอาการปวดเอวได้ครับ เนื่องจากเราทิ้งน้ำหนักตัวลงไปที่เก้าอี้แทนที่จะเป็นช่วงเอวของเรานะครับ ต่อไปคือการยืน คนส่วนใหญ่มักจะยืนโดยการเอียงไปตรงนั้นบ้าง เอียงไปด้านนี้บ้าง หรือทำเท้าชิดมากเกินไป หรือหย่อนขามากเกินไป เวลาเรายืนนานๆใช่ไหมครับ มันส่งผลทำให้เกิดอาการเจ็บเอวได้ครับ เนื่องจากมันเป็นการทิ้งน้ำหนักตัวที่ผิดและไม่ balance นั่นเองครับ วิธีง่ายๆที่ผมจะแนะนำก็คือการใช้ขาทั้งสองข้างกางออกให้พอดีกับช่วงไหล่และช่วงสะโพกครับ และเวลาเรายืนเราจะทิ้งน้ำหนักตัวของเราไปที่ต้นขา มันจะทำให้เกิดความสมดุลและความ balance ได้ครับ ต่อไปเป็นการก้มเก็บของครับ คนส่วนใหญ่เวลาเราจะก้มเก็บของใช่ไหมครับ เรามักจะเผลอลืมตัวก้มลงไปหยิบเลย โดยการโค้งตัวลงไปแล้วก็หยิบของหนักๆขึ้นมา เนี่ยแหละครับคือสาเหตุที่ทำให้เราเกิดอาการเจ็บเอวนั่นเองครับ เพราะว่าช่วงลำตัวทั้งช่วงเอวของเราเกิดอาการเกร็งนั่นเอง แต่หากเราลองเปลี่ยนวิธีนะครับ ก็คือการ ค่อยๆย่อขาลงไปที่พื้นและค่อยๆหยิบขึ้นมาโดยการใช้น้ำหนักที่ต้นขาดันพยุงร่างกายขึ้นมาโดยตรงๆ แค่นี้แหละครับที่จะทำให้เราไม่เจ็บเอว เพราะว่าน้ำหนักตัวของเราตกไปที่ต้นขานั่นเองครับ ต่อไปเป็นเทคนิคที่สี่นะครับ เทคนิคที่สี่ก็คือการใช้ตัวช่วยอย่างเช่นสายช่วยพยุงนั่นเองครับ สายช่วยพยุงเป็นสายที่สามารถช่วยบล็อกหรือช่วยพยุงแผ่นหลังของเรา หรือช่วงลำตัวของเราให้อยู่ในรูปร่างที่ถูกต้องครับ ช่วยลดอาการปวดเอวได้ หรืออาการปวดหลังต่างๆ ได้ แถมยังป้องกันการเกิดโรคออฟฟิศซินโดรมรวมไปถึงโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนั่นเองครับ รวมถึงมีประโยชน์อย่างมากกับผู้ที่มีปัญหาทางช่วงลำตัว หรือช่วงเอวได้อย่างดีเลยครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอของเราสามารถกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อติดตามและไม่พลาดข่าวสารที่เราจะนำมาพูดกับคุณในวันข้างหน้าได้นะครับ ขอบคุณครับ